สวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อวานครับ เราได้รู้ความลับประการที่หนึ่งสู่การเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งไปแล้วครับ ในวันนี้ครับ เราจะมาเริ่มความลับประการที่สองสู่การเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งกันครับ และก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนดีๆอย่าง GOFX grow together อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการลงทุน และสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจจะเริ่มต้นอาชีพนักลงทุน ก็สามารถศึกษาข้อมูลได้ที่ ลิงก์ description ในวิดีโอนี้นะครับ ตอนที่สาม ความลับหมายเลขสอง ดำเนินตามกฎทางจิตวิญญาณแห่งความมั่งคั่ง หมายเหตุ ถ้าคุณไม่ใช่คนเคร่งศาสนา และไม่เชื่อในเรื่องจิตวิญญาณ หรือถ้าคุณแค่คิดว่าจิตวิญญาณเป็นหัวข้อที่ไม่ควรเอ่ยถึง ในหนังสือเกี่ยวกับความมั่งคั่ง คุณก็จงข้ามบทนี้ไปซะนะครับ ถ้าคุณแค่เคร่งศาสนาหรือเชื่อในเรื่องจิตวิญญาณ ก็จงยึดหลักความเชื่อของคุณได้ตามสบาย แต่คุณควรรู้เอาไว้ครับว่ากฎทางจิตวิญญาณส่วนใหญ่ที่ผมเชื่อถือนั้นมักเป็นกฎแห่งธรรมชาติ ซึ่งจะนำไปประยุกต์ใช้ได้โดยเท่าเทียมกัน ไม่ว่าคุณจะเชื่อในพระเจ้า พระเยซู มูฮัมหมัด พระพุทธเจ้า แสง พลังงาน หรือแม้แต่จักรวาลก็ตาม คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งมากมายครับ รู้แก่ใจว่าความมั่งคั่งของพวกเขานั้นขึ้นอยู่กับกฎทางจิตวิญญาณเหล่านี้ แม่ พอผมพูดแบบนี้คุณก็คงอยากจะถามแล้วใช่ไหมครับ ว่านี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันไม่เห็นเคยรู้มาก่อนเลยว่ามีกฎทางจิตวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งด้วย มันมีครับมันมี มันมีกฎที่ว่าครับ และก็ยังเป็นกฎที่ทรงพลังอย่างคาดไม่ถึงอีกด้วยครับ และถ้าหากคุณละเมิดกฎเหล่านั้น คุณก็จะเสี่ยงกับการถังแตก หากปฏิบัติตามเงินทองก็จะไหลมาเทมา ในบทที่แล้วครับ เราได้เรียนรู้แล้วว่าถ้าหากเรานั้นต้องการเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง คุณจะต้องกลับพลิกความคิดของคุณให้กลับตาลปัตร ส่วนในบทนี้ครับ คุณจะได้เรียนรู้วิธีพลิกความเชื่อของคุณให้กลับตาลปัตร ทำไมนั่นล่ะครับ ก็เพราะว่าความมั่งคั่งนั้นถูกควบคุมด้วยกฎสองชุด นอกจากกฎทางกายภาพแล้วก็ยังมีกฎทางจิตวิญญาณอีกด้วยไงล่ะครับ คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งส่วนใหญ่เชื่อในกฎทั้งสองชุด และดำเนินรอยตามมัน ผมไม่ได้ล้อคุณเล่นนะครับ คุณก็รู้อยู่แล้วครับ ว่าคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้น ไม่ได้ร่ำรวยขึ้นมาเองตามลำพัง พวกเขามีเพื่อนครับ มีที่ปรึกษา มีผู้นำทาง และมีผู้ช่วย คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง สามารถเข้าถึงขุมพลังของคนอื่น คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง รู้จักขอความช่วยเหลือ คุณเข้าใจเรื่องนั้นแล้ว แต่ก็ยังมีความลับอีกประการหนึ่งครับ ซึ่งจะพลิกความคิดของคุณให้กลับตาลปัตรนั่นก็คือ คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง ยังสามารถเข้าถึงขุมพลังแห่ง เอ่อ ผมขอเรียกว่าจักรวาลกันแล้วกันครับ คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งครับ ไม่ได้พึ่งพาแค่ทรัพยากรทางกายภาพ หรือทรัพยากรบุคคล เพื่อไปถึงเป้าหมายเท่านั้น แต่พวกเขายังมีทรัพยากรทางจิตวิญญาณอีกด้วย คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งส่วนใหญ่ครับเชื่อในกฎทางจิตวิญญาณแห่งความมั่งคั่ง ไม่เพียงแต่เชื่อเท่านั้น แต่พวกเขายังปฏิบัติตามทุกตัวอักษร ทำไมน่ะล่ะครับ เพราะคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง รู้ในสิ่งที่พวกเถนตรงและถังแตกไม่รู้ คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งครับรู้ว่าเมื่อมาถึงเรื่องของการสร้างฐานะให้ร่ำรวย กฎทางจิตวิญญาณย่อมอยู่เหนือกฎทางกายภาพเสมอ จงเชื่อว่าทุกบาททุกสตางค์ที่มาถึงคุณ ได้เดินทางผ่านจักรวาลแห่งความมั่งคั่ง ซึ่งมีอายุเก่าแก่พอๆกับโลกใบนี้ พอผมพูดมาถึงตอนนี้ครับ หลายคนก็คงอยากจะข้ามบทนี้ไปเต็มที่ คุณอาจจะกำลังพูดกับตัวเองว่า เรื่องนี้มันพิลึกกึกกือเกินไปสำหรับฉัน หรือไม่คุณก็กำลังคิดว่า ฉันก็มีศรัทธามากพออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฉันไม่ต้องฟังเรื่องพวกนี้หรอก ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ แนวคิดของกฎเหล่านี้คาบเกี่ยวกับทุกๆศาสนา มันสามารถใช้ได้ทั้งกับคนที่ธรรมะธรรมโมที่สุด หรือแม้แต่กับคนที่ไม่เชื่อเรื่องศาสนาเลยก็ตาม และเมื่อพูดถึงความสำเร็จทั้งหลายในชีวิตผม ผมขอยกความดีความชอบส่วนใหญ่ให้กฎที่ผมกำลังจะบอกคุณต่อไปนี้ ถ้าผมแค่ยกตัวอย่างแค่ผมเพียงคนเดียว มันอาจจะยังดูไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นครับ ผมมีบุคคลที่น่าประทับใจท่านอื่นๆ มาช่วยยืนยันความเห็นของผมด้วย ลาฟวันโด อิเมอร์สัน หนึ่งในนักคิดผู้ยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษที่ สิบเก้า ได้เขียนเอาไว้ใน The Progress of Culture ว่าบุคคลที่ยิ่งใหญ่คือคนที่มองเห็นว่าพลังทางจิตวิญญาณนั้นเข้มแข็งยิ่งกว่าพลังทางวัตถุใดๆทั้งปวง ดีปักโชปรา ผู้เขียนหนังสือขายดีและผู้นำทางจิตวิญญาณของผู้คนนับล้านบอกว่า มนุษย์เรานั้นประกอบขึ้นด้วยร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณ จิตวิญญาณคือองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด เพราะมันเชื่อมต่อกับต้นกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง และนั่นก็รวมถึงความร่ำรวยด้วย หรือแม้แต่แลนดี้เกจผู้เขียนหนังสือ Accept Your Abundance Why You Are Supposed to Be Wealthy ก็เขียนเอาไว้ว่า ผมเชื่อว่าเงินคือการกระทำของจักรวาล ไม่มีข้อแบ่งแยกใดๆทั้งสิ้น แสงอาทิตย์ พระจันทร์เต็มดวง และการเดินย่ำไปบนชายหาดเป็นเรื่องทางจิตวิญญาณ สุขภาพที่ดี ความสัมพันธ์ที่เปี่ยมสุข และความรักก็เป็นเรื่องทางจิตวิญญาณเช่นกัน และก็เช่นเดียวกับความมั่นคงทางการเงิน บ้านหลังงาม เสื้อผ้าสวยๆ และรถยนต์ ที่ทำให้คุณหัวใจเต้นแรง เพราะว่าหนทางเดียวที่คุณจะได้รับ และได้ครอบครองวัตถุต่างๆ ก็คือการเป็นผู้มอบสิ่งแลกเปลี่ยนที่มีคุณค่าเท่าเทียม และใช้ชีวิตตามกฎทางจิตวิญญาณแห่งความเจริญรุ่งเรือง เราทุกคนครับต่างเคยมีประสบการณ์เช่นนี้ คุณมาถึงสถานการณ์ทางการเงินที่สุดสายป่านแล้ว คุณกำลังจะล่มจม คุณใช้เงินจากทุกแหล่งจนไม่รู้จะหาเงินจากที่ไหนอีกแล้ว แต่จู่ๆ คุณก็ได้รับเงินจำนวนพอดีกับที่คุณต้องการเป๊ะ นี่คือเรื่องราวมหัศจรรย์ครับ ที่สแควร์รัชเนล เขียนไว้ในหนังสือ When God Winks ฟังแล้วเป็นยังไงครับ เรื่องราวเหล่านี้ฟังดูเหมือนนิยายมากกว่าจะเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ แต่ผมก็ประสบพบเจอเรื่องคล้ายๆกันอยู่บ่อยครั้ง จนขอเชื่อว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง มีเรื่องราวมหัศจรรย์เป็นพันๆกรณีครับ ที่ไม่อาจหาคำอธิบายได้ด้วยกฎทางวัตถุแห่งความมั่งคั่งเพียงอย่างเดียว ความโอบอ้อมอารีของจักรวาลนั้นไม่ได้มาอยู่ในรูปแบบของเงินสดเท่านั้น บางครั้งก็ยังมาอยู่ในรูปแบบที่น่าประหลาดใจอื่นๆอีกด้วย เคยมีใครสักคนครับก้าวเข้ามาในชีวิตคุณและเปลี่ยนแปลงมันไปในช่วงเวลาที่จำเป็นต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงพอดิบพอดีหรือเปล่า คุณเคยได้หยุดงานในจังหวะเวลาที่เหมาะเหม็งตรงกับความต้องการของตัวคุณเองพอดีหรือไม่ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าเมื่อคุณใกล้จะถึงจุดวิกฤตทางการเงินหรือใกล้ถังแตกเต็มทนคุณก็จะได้รับเงินจำนวนพอดีกับที่คุณต้องการจนสามารถอยู่รอดต่อไปได้ เหตุการณ์และช่วงเวลาเหล่านั้นครับซึ่งเราคิดว่าเป็นเพียงเหตุบังเอิญหรือโชคความจริงแล้วมันเป็นเพราะจักรวาลกำลังสัมผัสชีวิตเราและยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเราหรือไม่ก็หันเหเราไปสู่วิถีที่ดียิ่งขึ้นจงเชื่อมั่นในช่วงเวลาเหล่านั้นครับ ก่อนที่ผมจะเผยกฎทางจิตวิญญาณขั้นพื้นฐานสองประการที่จะนำคุณไปสู่ความมั่งคั่งซึ่งจะพลิกระบบความเชื่อของคุณให้กลับตาลปัตรเรามาเตรียมตัวให้พร้อมกันก่อนครับผมอยากให้คุณนั้นขจัดสนิมเกลอะกรังเก่าๆในวิธีที่คุณเชื่อมโยงตัวเองกับคนอื่นๆและกับจักรวาลเรามาขัดสนิมถูตัวให้มันแวววาวแบบคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งกันก่อนดีกว่าครับ การเตรียมตัวสู่ความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณอย่างคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งก็มีขั้นตอนง่ายๆเพียงสองขั้นตอนเท่านั้นนั่นก็คือ หนึ่ง การให้อภัย สอง การผูกมัด สิ่งแรกที่คุณต้องทำครับก็คือการให้อภัยคุณอาจจะทวงว่าแต่ฉันไม่ได้มีความแค้นเคืองอะไรสักหน่อย ปะโถขอที่เถอะครับมาลองตรวจสอบกันคร่าวๆดูเลยว่าคุณให้อภัยใครได้บ้างในกลุ่มเป้าหมายต่อไปนี้คุณจะบอกผมได้ไงครับว่าใครคนใดคนหนึ่งหรือมากกว่านั้นไม่เคยทำให้คุณรู้สึกโกรธหรือรู้สึกอิจฉาเลยพวกเขาไม่เคยทำให้คุณผิดหวังหรือหักหลังคุณไม่เคยทำร้ายหรือทำให้คุณหวาดหวั่นอะไรเลยใช่ไหมแน่นอนละครับว่าต้องเคยบ้างดังนั้นสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือการให้อภัยคนเหล่านี้ครับ ให้อภัยพ่อแม่ให้อภัยพี่น้องให้อภัยคู่ครองให้อภัยลูกๆให้อภัยสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัวให้อภัยเพื่อนที่ทำให้คุณผิดหวังให้อภัยเพื่อนร่วมงานให้อภัยเพื่อนบ้านให้อภัยคนที่คุณพบปะด้วยเป็นประจำทุกวันการให้อภัยครับคือก้าวแรกของการกำจัดเรื่องเก่าๆเพื่อให้มีที่ว่างสำหรับความมั่งคั่งที่จะหลั่งไหลเข้ามาการให้อภัยไม่ใช่สิ่งที่คุณควรทำอาทิตย์ละครั้งนะครับมันเป็นเหมือนกับสบู่นี่แหละครับที่จะคอยทำความสะอาดร่างกายที่คุณต้องใช้เป็นประจำทุกวันครับเพื่อเตรียมจิตวิญญาณของคุณนั้นให้พร้อมสำหรับความร่ำรวยการเก็บสะสมร่องรอยและแผลเป็นเก่าๆการแก้แค้นและการอยากเอาชนะมันทำให้คุณเป็นได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นเสมอครับ แค่เพียงการให้อภัยผู้อื่นอาจยังไม่พอครับเพราะหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการให้อภัยนั้นก็คือการให้อภัยตัวเองครับมันคือยาช่วยระงับความปวดสมานแผลและเตรียมคุณนั้นให้พร้อมสำหรับการเข้าถึงกฎทางจิตวิญญาณแห่งความมั่งคั่งซึ่งไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณเท่านั้นครับแต่มันยังสามารถเปลี่ยนแปลงให้แก่ทุกๆชีวิตที่คุณสัมผัสอีกด้วย ผมเขียนข้อความให้อภัยตัวเอง คุณลองเติมชื่อลงไปดูนะครับ และอ่านมันออกมาดังๆอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง มันช่วยรักษาพลังในตัวผม ให้เคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันกับความกรุณาของจักรวาล แทนที่จะแปลงมันเป็นความพยาบาท หรืออารมณ์อันเป็นพิษ ที่ทำให้พลังในตัวผมนั้นหดหายไป ข้อความให้อภัยแบบที่หนึ่ง ฉันอภัยให้คุณ เติมชื่อบุคคลที่คุณต้องการอยากให้อภัย สำหรับทุกสิ่งที่คุณกระทำต่อฉันในอดีต ทุกสิ่งที่คุณอาจกำลังกระทำต่อฉันในปัจจุบัน และอะไรก็ตามที่คุณอาจกระทำต่อฉันในอนาคต ฉันให้อภัยคุณทั้งหมดนับตั้งแต่นี้ไป ข้อความให้อภัยแบบที่สอง ข้อความนี้สำหรับให้คุณอ่านออกมาเมื่อคุณเชื่อว่าคุณต้องการให้ผู้อื่นอภัยให้คุณสำหรับสิ่งที่คุณนั้นได้กระทำต่อเขา เติมชื่อบุคคล ได้โปรดให้อภัยฉันสำหรับสิ่งใดๆก็ตามที่ฉันอาจกระทำลงไปในอดีต กำลังกระทำอยู่ในปัจจุบัน หรือจะกระทำในอนาคตข้างหน้า โปรดให้อภัยฉันนับแต่นี้ไป ข้อความให้อภัยแบบที่สาม ข้อความนี้คือการให้อภัยตัวคุณเอง นับแต่นี้ไปฉันให้อภัยตัวเองอย่างสิ้นเชิงสำหรับเติมสิ่งที่คุณอยากให้อภัยตัวเองลงไป คำเตือนนะครับ การให้อภัยนั้นไม่ได้ปลดเปลื้องคุณออกจากความรับผิดชอบในความผิดที่คุณได้กระทำลงไป ทุกคนนั้นต้องรับผิดและรับผลของความผิดพลาดที่ตนทำลงไป ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการให้อภัยครับ หลังจากที่ผมพูดเรื่องการให้อภัยจบไปแล้ว ต่อไปก็คือการผูกมัดครับ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญมากครับสำหรับการเตรียมตัวเข้าสู่การเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง มันหมายความว่าข้อแรกคุณต้องยอมรับซะก่อนว่า ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง แสดงว่าคุณนั้นยังไม่ได้ตกลงใจว่าจะต้องเป็นเช่นนั้น นี่คือขั้นตอนที่ยากครับ คุณต้องยอมแบกรับ ความรับผิดชอบทั้งปวงต่อความยากจนขัดสนของตัวคุณโดยไม่มีข้อแก้ตัว ไม่มีคำว่าก็ใช่นะแต่ คุณต้องยืดอกยอมรับครับว่าคุณยังไม่ใช่คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง เพราะคุณนั้นไม่ได้ตกลงใจที่จะก้าวเข้าสู่ความมั่งคั่งอย่างเต็มขั้น และอย่างที่สองครับ คุณนั้นต้องผูกมัดตัวเองเข้ากับความมั่งคั่ง พูดง่ายๆก็คือ ต้องการมัน เชื่อในมัน ต้องแบกรับหน้าที่ในการนำความร่ำรวยมาสู่ชีวิตตัวคุณเอง ผมขอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวผมเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นผมไม่มีเงินติดตัวครับ และไม่มีเงินสดในธนาคารเลย ถ้าจะให้ว่ากันตรงๆแล้วก็คือ ผมนั้นถังแตก ผมไม่มีเงินจ่ายใบเรียกเก็บเงิน ผมเครียดมาก ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลยครับ ทั้งกลางวันและกลางคืน สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า จนเดือนแล้วเดือนเล่า นั่นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากครับสำหรับผม พวกคุณบางคนก็น่าจะเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาเหมือนกันใช่ไหมครับ พวกคุณบางคนอาจจะกำลังเจอประสบการณ์ดังกล่าวอยู่ตอนนี้ก็ได้ ประเด็นก็คือเราล้วนเคยเจอเรื่องแบบนี้มาเหมือนกัน วันหนึ่งครับเพื่อนผู้ร่ำรวยของผมคนหนึ่งพูดว่าโรเบิร์ตฉันสังเกตเห็นนะว่านายน่ะดูไม่ค่อยมีความสุขเหมือนอย่างเคยเลย ดูท่าทางนายคงกำลังลำบากมากสินะ ผมรู้สึกโล่งใจครับที่มีคนสังเกตเห็นและอาจยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือผมจึงยอมรับออกมา ใช่แน่นอนที่สุดฉันเครียดจะตายอยู่แล้วเนี่ยฉันมีเงินไม่พอไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟต้องชักหน้าปะหลังทุกๆอาทิตย์บางทีก็ทุกๆวันด้วยซ้ำฉันไม่รู้เลยล่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันกลัวและตอนนี้ฉันก็รู้สึกยากจนแบบสุดขีดเลยล่ะ เชื่อไหมครับแทนที่เพื่อนผมนั้นจะเห็นใจเพื่อนผมนั้นกลับบอกว่า เฮ้ยโรเบิร์ตไม่ว่านายกำลังจะเจออะไรอยู่ตอนนี้ อย่างการถังแตกและเครียดนั่นหมายความว่านายผูกมัดตัวเองกับสิ่งนั้นยังไงล่ะขอเน้นคำว่าผูกมัดนะ พอได้ยินแบบนั้นครับผมก็เลยถามเพื่อนผมกลับไป ว่าที่เขาพูดนั้นมันหมายความว่าอะไร เพื่อนผมนั้นก็เลยตอบกลับมาว่าก็เห็นได้ชัดอยู่ว่าตัวผมตอนนี้นั้นผูกมัดตัวเองกับความเครียดการถังแตกและความยากจน พอได้ยินแบบนั้นครับผมก็เลยยิ่งโมโหและหงุดหงิดมากขึ้นไปอีกผมเลยตะคอกเพื่อนผมกลับไปว่า นี่นายล้อเล่นหรือไงวะฉันอยากจะรวยเว้ยฉันอยากมีเงินเยอะๆฉันอยากดูแลครอบครัวฉันอยากจะเป็นผู้ให้แต่ฉันถังแตกเว้ยไม่เข้าใจหรือไงฉันถังแตก ผมนึกกับตะโกนเถียงครับรู้สึกหงุดหงิดและพยายามปกป้องตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆจากนั้นผมก็สูดหายใจลึกๆและเริ่มฟังสิ่งที่เขาพูดออกมาอย่างจริงจัง นี่โรเบิร์ต สมมุติว่านายสูบบุหรี่และเลิกบุหรี่ไม่ได้ไม่ว่านายจะพยายามเลิกกี่ครั้งก็ตามความจริงก็คือนายผูกมัดตัวเองกับการสูบบุหรี่ยังไงล่ะ ถ้านายยากจนก็แสดงว่านายผูกมัดตัวเองกับความยากจนในทางใดทางหนึ่งจงเปลี่ยนความตั้งใจของตัวเองซะสิและผลลัพธ์ก็จะเปลี่ยนลองผูกมัดตัวเองกับความร่ำรวยและความสุขสิวะนาทีที่นายตกลงใจเนี่ยสิ่งเหล่านั้นก็จะเข้ามาในชีวิตเอง นี่คือวิธีที่เพื่อนบอกกับผมถึงการให้จักรวาลเข้ามาสัมผัสจิตวิญญาณด้วยการเตรียมตัวเองให้พร้อมรับความมั่งคั่งและผูกมัดตัวเองกับต่อไปนี้คือข้อความที่จะช่วยให้คุณนั้นผูกมัดตัวเองกับผลลัพธ์อันมั่งคั่งอ่านมันออกมาดังๆนะครับอ่านวันละสองครั้งเลยหนึ่งครั้งก่อนเริ่มต้นในแต่ละวันและอีกครั้งก่อนนอนอ่านมันด้วยความรู้สึกและความเชื่อที่ว่าคุณได้ผูกมัดตัวเองกับผลลัพธ์ทางการเงินแบบใหม่ที่ดีกว่าเดิมและจะประสบฉันคือเติมชื่อของคุณลงไปครับต่อไปนี้คือการผูกมัดตัวเองของฉันฉันตกลงใจที่จะเติมเต็มชีวิตด้วยความมั่งคั่งฉันตกลงใจที่จะเติมเต็มชีวิตด้วยความสุขฉันตกลงใจที่จะทำตัวกล้าหาญฉันตกลงใจที่จะลงมือทำสิ่งต่างๆในแง่บวกฉันตกลงใจกับผลอย่าลืมนะครับอ่านมันออกมาดังๆวันละสองครั้ง จบตอนที่สาม